หญิงครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงครับ
อุ้ย
โอ้โห
ครับ
มารองเท้าแตะเลยนะครับเนี่ยอันนี้เพิ่งเข้าประเทศมาเหรอครับหืม อยู่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วครับ อยู่ครับ
อ๋อโอเค
ครับไม่เป็นไรครับ
โอ้มีมีอะไรบ้างครับมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างครับเนี่ย
เออ เนี่ยพอบอกไม่เป็นไรอ่ะพอบอกไม่เป็นไรอ่ะมันก็เป็นอย่างนี้แหละน้อง
ไม่มีเลยครับ
ไปอีกรอบรายการบอก
แจ็คกี้เก้าฮัฟฟับแจ็คกี้เก้าฮัฟฟับ
ไม่มีอะไรเลยเหรอแจ็คแจ็คเอาเอาไว้เขาห้าพันนี่ใช่
ขออีกรอบรายการไม่เป็นไร
เรียกอะไรครับเรียกอะไรครับ ไอ้เหี้ยแล้วกูไปรวยตอนไหนเนี่ย
ทอดป่าแต่เพื่อนจ่ายอะปกติ
เรียกอะไรครับคุณผู้หญิง
สุดยอดว่ะ
ทอดป่า
สุดยอดว่ะ
คุณผู้หญิงครับเรียกอะไรครับ
ผู้หญิงครับ
หนึ่งหกสองห้าค่ะ
เรามีเงินอ่าบำนาญครับบำเหน็จครับแล้วก็ เขาเรียก welcome pack ครับให้กับคุณผู้หญิงครับ โอเคไหม
เข้าไหมครับ
โอเคค่ะ
ให้ไปแล้วต้องทำยังไง ให้เงินไปแล้วต้องทำยังไง
ต้องทำไงคะ
หืม
ขอบคุณนะ
ต้องทำยังไงล่ะครับต้องทำยังไงล่ะหืม อาตามที่คุณผู้หญิงชอบทำอะครับ โอเค แจ็ค
ขอบคุณครับ
ไป
กูว่าเขาลืมเอากูกูว่าเขาลืมเอามาจากบ้านว่ะ
โอ
คำว่าขอบ้คุณอะโอเคไม่เป็นไรครับโอ้ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
แม่กุลาสตรี ที่มี
ยินดีครับชื่ออะไรครับนี่
อะไรอ่ะ อุ้ยเฮียตกใจเลย
ชื่อเบียร์ครับ
ชื่อเปียนะครับ
เบียร์ค่ะ
อ๋อเบียร์ครับเมาไหมครับเนี่ยเบียร์นี้
และชื่ออะไรคะ
เฮียดุ้งเลย
ชื่อแจ็คครับ ชื่อแจ็คกี้
ชื่อแจ็คเหรอ
ใช่ครับ
แจ็คกี้
มีอะไร มีอะไรปรึกษาได้ตลอดนะครับศูนย์สามหนึ่งหกหนึ่ง
อ่าคุณดู คุณดูนะผมไม่ผมไม่เคย refresh
นะครับถ้าจะมีปัญหา
YouTube
ขอยืม
ก็
ผมนะ
ตังค์ได้ไหมคะ
ศูนย์ ศูนย์สามหนึ่งหกหนึ่งให้ไปแล้วไหมครับห้าพันตะกี้
ดูดูดูอ่าให้คุณดู
เอาไปซื้อรถฟาร์ม
เติมเติมหนึ่ง
โอ้ยซื้อรถ
ดูดิ
ชื่อเปา
ทำงาน
หนูเบียร์ ถ้ามีอะไรติดต่อคนชื่อเปา
ชื่อชื่อเบียร์เหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่ะเขาดักได้รถทำงานเปาโชว์ไปเพื่อน
สวัสดีครับ สองสองห้าศูนย์เจ็ดห้าครับผม
กูรู้
อะไรนะ
โอเค
สองสองห้าศูนย์เจ็ดห้า
กูนึกว่าจะขอเลขกระเป๋าเขาไอ้เหี้ยให้เบอร์เขาอีก
สองสองห้าศูนย์เจ็ดห้าเหรอคะ
ใช่ครับ
พี่ลำพังเขาเหลือห้าพันอยู่เลยพี่จะให้เขาเปย์ใครล่ะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
พี่เปาอะ
โอ้โหเหี้ยมึงไม่เอาก็เลยเหรอ
<laughs>
มึงซื้อบัตรทำงานยัง
ซื้อแล้วพี่
โอเค ใจกูโคตรได้เลยไอ้เหี้ยให้น้องจ่ายตังค์ให้อะไอ้เหี้ย
พี่แล้วถ้าแบบ
ได้หน้าเต็มๆเลย
พี่ให้ผมให้เขาเท่าไหร่นะ
อะไรวะ ห้าพัน
โอ้ไม่ให้เขาห้าสิบเอง
มึงให้เขาไปด้วย ฮะ
เข้าใจห้าสิบ
หมดไปห้าสิบ
เออไม่มึงก็เลิกงอนกูดิ
มึงเสียหมดเนี่ยไอ้ข้างหลังที่กูใส่อยู่เนี่ยมันเสียหมดเนี่ยไอ้แจ็ค
อะไร
ไอ้ไอ้เซิร์ฟไอ้ไอ้แจ็คให้เงินสาวไปห้าสิบบอกให้เขาให้ไปห้าบอกไอ้แจ็คให้ไปห้าพันไอ้แจ็คให้ไปห้าสิบ
เออไอ้แจ็คทำถูกแล้วช่วงนี้ช่วงนี้
พี่แก๊งเราแม่งแทบจะเป็นพวกแบบ homeless อยู่ละพี่จะให้ผมไป
รู้ไหมว่าผมแทบจะไม่เหลือตังค์อีกแล้วทุกวันนี้
เขาไม่ได้มาไงเมื่อวานอ่ะไอ้เหี้ยเขาไม่ได้มาไงเขาก็ส่ง
เขาไม่เข้าใจถึงความลำบากไง
ต้องได้หน้าไว้ก่อน
ผมเข้าใจว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะแต่ไม่มีเงินให้เสียแล้วตอนเนี้ย
แจ็คมึงเรียกอะไร
หมดตัวหมดตูด
อ่ะ
นี่ไงไม่ใช่แจ็คไอ้คนใส่หมวกกันน็อกไม่ใช่แจ็ค
เขาเรียกอะไรวะพี่เขาเรียกอะไรพี่ตีหนึ่งสองอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ มึงโอนไปห้าสิบโอ้โห
ใช่นะ
แต่ชายชาติตาชายทหารหมด
โอนไปห้าสิบ
อืม
ไม่นอนเตียงรอบนึงไง
โอเค
เมื่อพี่รอดพี่นอนไปแล้ว
ในรถผมจะมีอีกนะในรถผมจะมีอีกนะ
หวังหวังว่าบอกว่าเขาจะสะดุดล้มแล้วก็ไปนอนเตียงนะ
เนี่ยพี่ผมให้เอาไปละสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ
เอามึงเลขอะไรมึงเลขอะไรมึงเลขอะไร
โอ้พี่ผมมีผมมีสามแสนพี่
เฮ้ย
เดี๋ยวเช็คเดี๋ยวเช็คตังค์แป๊บนึงนะเฮ้ยพี่พอมีละ
ไอ้บอมีข้าวปะ
มีมีในรถมาเซิร์ฟมาเซิร์ฟ
กระเป๋าพัน
ผมว่านั่ง
เปาเปามึงเอามึงเอาตังค์ไปใช้ชีวิตปะเดี๋ยวกูให้ตังค์ไปใช้ชีวิตปะ
กูพอมีกูพอมีกูพอมี
จะจะเอาตังค์ไปใช้ชีวิตหรือจะไปใช้ชีวิตข้างนอกดี ฮะ จะจะเอาตังค์ไปใช้ชีวิตหรือจะไปจับมือใช้ชีวิตข้างนอกดีพี่
เมื่อคนใน ไอ ซี ชวนเราออกไป โอ ซี
อันนี้เล่นอันนี้ไม่ได้ครับอันนี้ไม่ได้
The reason that you walk out of
จะตังค์ไปใช้ชีวิตเดี๋ยวจะไปใช้ชีวิตข้างนอก
ป้าป้า ไม่เอาแล้ว
ป้าป้าพาใครมา
ป้าป้ากินผู้หญิงติดตัวมาอีกแล้วป้าป้า
โอเค
ไม่ทำไมเด็กมันเหมือนคนจีนจังวะไอ้แจ็ค
เด็กโทรมาแล้วพูดเลยพี่อ่ะเดี๋ยวพี่ดูดิอีกอีกสองเดือนลูกพี่เปาเนี่ยพูดป๋อเลย
พูดร้องพูดภาษาไทย
พี่กี่เดือนแล้ววะ
พูดภาษา
หกเดือนละ
ภาษาเนี่ยภาษาไปเอ็มพี่นั่งดูอยู่ข้างทุกวันพ่อจีบสาวไง
เฮ้ย
แบบพูดแบบแบบแบบพูดคำแรกแบบ พูดแบบแบบประโยคแรกครับพี่คนอื่นเขาแบบป้าป้าป้าไอ้ซ่าซ่าเลยครับ
ไปเอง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 ไอ้เหี้ยขัน
โอเคโอเค
เฮ้ย
คาสามารถติดคุกติดคุกติดคุก
ไอ้เหี้ยจานจาน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไอ้นี่แล้วเดี๋ยวเขาพอเขารู้เรื่องก็ต้องก็ต้องไอ้นี่แล้ว
รู้เรื่องก็ก็ยิ่งทำใช่ไหมพี่นะพี่
เอองั้นเดี๋ยวก่อนก็ได้
ยิ่งรู้เรื่องยิ่งปิดใช่ไหมพี่พี่ชาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ยิ่งเรื่องยิ่งรู้เรื่องก็ต้องยิ่งเบายิ่งเบาเขาต้องเข้าใจ
เขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงลูกพี่อะ
ไม่เข้าใจ ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
โอ้พี่ชิว
แก๊งลองมันนะไอ้ไอ้คาซาม่าเมื่อกี้แก๊งลอง
เออไม่มีแก๊งรองแก๊งหลักอะไรไอ้เหี้ยมันก็ทืบเราทั้งหมดไอ้สัตว์เมื่อวานอ่ะจะเรียกมันแก๊งรองแก๊งหลักอะไรพี่อะไร
โอเค
ตกลงเขามีกี่คนวะเป๊ปซี่สรุปแล้วว่าอยากรู้ว่า
ไม่รู้อ่ะพี่
สี่สิบขั้นต่ำครับพี่สี่สิบคือเบสเลย
เยอะ
หกสิบ
สี่สิบนี่คือมีแน่นอน
แน่นอนคือสี่สิบ
โอเค โอเค แล้วมีมีเพิ่มอีก
พี่เปาพี่ผมถามจริงนะแบบผมอยากถามพี่มาแบบสักพักแล้ว เวลาพี่คุย
ปิดเพลงเลย
เวลาที่พี่คุยกับผมแบบจริงๆอ่ะคุยแบบข้างนอกอ่ะ พี่พี่พี่รู้พี่รู้สึกไงพี่
รู้สึกไงเหรอยังไงครับคุยกับมึงข้างนอก
ว่าแบบ จากประสบการณ์ที่เคยคุยมาพี่รู้สึกไง
มึงเงียบอ่ะ
ไม่ในในแชทนะพี่ในข้อความนะ
อ๋อในในในข้อความโทรศัพท์เหรอ
ในข้อความ เฟซบุ๊กอะพี่
เออทำทำไมนะ
เป็นไงพี่
เหมือนไม่อยากคุยกับกูอะ
ผมว่าแล้วพี่ต้องคิด
ถามคำ
คือพี่ไม่ใช่คนแรกที่มาพิมพ์อย่างนี้กับผมนะเว้ยตอนแรกอะไอพี่ที่พูดอย่างเงี้ย
ถามคำหายไปเป็นวันอ่านไม่ตอบ เฮียอะไรก็ไม่รู้ครับ ครับ ไอ้เฮียอะไรก็ไม่รู้กูก็เหนื่อยจริงๆกูกูก็อยากจะถามมึงเหมือนกันนะไม่ใช่มึงอยากจะถามกูหรอกกูก็จะถามมึงเหมือนกันนะว่ามึงคุยอะให้มัน
ผมไม่ได้แบบ
ให้มันชัดเจนหรือมันอะไรสักอย่างหรือว่าจะโทรจะคุย
ไม่ได้
หรืออะไร
พี่คือไม่ได้หยิกแต่ว่าแบบก็คือตอบแล้วก็แบบคิดว่าพี่ไม่ว่างก็เลยแบบออกไง
พี่ว่างตลอดเอาจริงวิทักกับมึงก็กูก็ว่าง บ๊อบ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 เรียกอะไรบ๊อบ
เอ้ยขอยาหน่อยดิบ๊อบ
ไม่มีพี่นะไม่มี
เออพี่ให้เอ็นทีกับใครครับ
ตายูเป็ด
เรียกอะไรครับ
ไม่แล้ว
หมดหมดแล้วครับหมดแล้วครับเดี๋ยวไปเจอที่ตู้เลย
โอเคหมดแล้ว
ในตู้ก็หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
สวยหมดแล้วเฮียวันนี้ได้ยาอย่างเยอะไอสัตว์ปูนอย่างเยอะ
ได้ขายแล้วได้ขายแล้วได้ขายแล้ว
ถ้าได้อย่างนี้ทุกวัน
ใช่ครับ
อะไรพี่
อ่านไม่ตอบครับบางทีก็ไม่อ่านเป็นวัน
ๆทุกวันก็ดี
ยังไม่จบยังไม่จบเลย
ก็ทำดิก็ทำดิ
ทักมาทักเสร็จแล้วก็คือ stream กูต้องตีทักเสร็จแล้วคือ stream ที่กูต้องตีสุดทักทุ่มครึ่งตอบแล้วก็คือ stream โอเค
อย่าตีกัน
ก็ทำดิก็ทำ
ดีๆทั้งนั้น
อย่าตีกัน
กาลาตีหิตคือไง
กระดาษตีหิต
อาตี๋เขาถามว่ากระดาษตีหินคือที่ไหนอ่ะ
กระดาษตีหิตเหรอ
ขยันสงสัยด้วยนะนรก
พี่เปาผมเห็นคนโพสอะไรคิดถึงสนออะไรสักอย่างอะใครวะพี่
อ๋อไม่รู้ไม่รู้ใครโพส
อ๋อไม่ใช่พี่เปาอะ
ไม่ใช่ครับ
หมดแล้ว
พี่เปาพัทวินไหนพี่พี่เปาชื่ออะไรทวิต
อะไรครับ
ชื่อทวิตพี่เปาชื่ออะไร
หมดแล้วจ้า
พี่รู้ป่ะแบบ
เปา เจ เค ครับ
มีคนหนักกว่าพี่แบบจนเขาคิดว่าผมแบบเป็นเป็นอะไรไปแล้วอะ
ว่าคนอื่นละ
คิดมากแทนแล้วว่าแบบคิดว่าผมแบบไปโกรธเขาจริงจังแบบเป็นไรอะเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
ทำไมนะ
แต่ผมเป็นอย่างนี้มาตลอด
ก็ใช่ไง
คือเขาแบบเขาเขาเพิ่งมารู้สึก
คือด้วยความที่มึงเป็นคนอย่างนี้ไงคือขนาดมึงกูยังไม่เว้นเออขนาดกูมึงไม่เว้นอ่ะแล้วมึงแบบโทรไปก็คุยแป๊บเดียว ไม่เคยคุยเกินนาทีอ่ะคือมันหมดยุคไอ้ประเภทแบบห้าวิโทรฟรีแล้วนะเว้ยไอ้แจ็ค
เหม็นหน้าเปล่าถามไอ้แจ็คไม่ยังแจ็คไม่อาจจะเหม็นหน้ามึงก็ได้เปล่าเพื่อน
ไม่ได้เหม็นหน้ากูที่อะไร
แบบโอ้ยเหี้ยเอ้ยเหี้ยนี่ทำไมล่ะ
ก็จะมันไม่รู้มันสะดวกคุยใน Discord หรือมันจะคุยใน ที เอส หรือมันจะคุยในไหนก็ไม่รู้
สะดวกคุยในเนี่ยห้วงสวรรค์อะรู้จักห้วงสวรรค์ปะ
คุยทางไหนก็ไม่ได้คุยทักทาง
พี่ลองเปิด multiverse ดูอะพี่แล้วพี่ก็จะเจอผมในโลกนั้นอะ พี่ลองพี่ลองโคลนร่าง
multiverse ยังไงวะ
multiverse ของพี่ไปอีกโลกหนึ่ง
คนด้วยใช่ เจอแน่อะ
ได้ได้พี่โคลนพี่โคลนได้แต่มึงต้องบอกก่อนมึงจะโคลนตอนไหนกูจะได้โคลนพร้อมกันเราจะได้ไปไปพร้อมกันไงไม่งั้นมึงไปคนเดียวกูไม่ไปกับมึงเนี่ยมันลำบากมันจูนกันไม่ได้ แต่ถ้ามึงไปเนี่ยมึงบอกกูด้วยว่าซิกแนลก็อ่ะกูขออีโมจิสักอันนึงสักประมาณห้าโมงเย็นอ่ะกูได้เตรียมตัวแล้วกูจะได้ปิดกล้องแล้วกูจะได้เต็มเต็มที่ไปกับมึงไงนึกออกปะ
เอางี้ เอาง่ายๆที่ไหนมีลุงโทนี่ที่นั่นมีแจ็ค
เออ โอเค
แจ็คไปเจอที่ลุงโทนี่
ทำไมเกี่ยวอะไรกันวะ
จะไปคอยแบบพี่คอยเห็นเม้นต์อะไรแบบทำไมวันนี้กุ้งไม่เต้นเลยครับอะไรเงี้ย
เอาดีเป็นคนอย่างนั้นเหรอ
ฉันนี่แหละที่เป็น
พี่เป็น
คนเออขอนะครับ
ก็ เข้าใจยากนิดนึง
ขออีกทีนะครับผม
ใครเป็นคนเข้าใจยาก
พี่เข้าใจยาก
ขอไอ้สักทีคุยแหละเขาเขามา
มึงอะเข้าใจยากแจ็คกูจะบอกให้เลยเข้าใจยากโอ๊ย
ไม่ได้บ๊อบชนไหมวะบ๊อบ
คือเขาตอบผมมาใช่ไหมพี่แล้วแบบ
เออ
ของวันอ่ะ ผมไปตอบเขาอีกทีนึง
ปกตินะ
แล้ว
คุยกับมึง
ของของแบบของของไอ้นี่ใช่ปะมีของของพูดไอของฝ่ายไอแฮปอะใครไม่รู้อะสักคนหนึ่งอะทักผมมาในไลน์อะผมอ่านอะแล้วผมไม่ตอบ
ไปเซอร์ฮะ
ปล่อยเซอร์เลย
ไปซึมฮะเคว้งอ่ะไอ้เหี้ยกูว่าเขาเคว้งอยู่นะ
เขาถามแบบจริงจังเลยแบบเอ้ยน้องคะน้องเอ่อมีช่องทางการติดต่อทางไหนบ้าง น้องแบบพอจะส่งข้อมูล contact ของน้องให้พี่ได้ไหมน้องต้องการอะไรสิ่งที่น้องต้องการมาแบบนั่นแหละผมอ่านสองบรรทัดแล้วผมก็ตอบไป
แต่พี่ก็ไม่ตอบกันนะคุยกับพี่เปาอย่างเดียวพอไม่รู้จะตอบอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
คือผมคุยแบบทางการแบบไม่ได้จ๋าอะไรขนาดนั้นไงพี่ คือผมไม่ชอบอะไรที่ทางการเกินไง
ครับพี่พี่ชายครับพี่มีปูนขายไหมพี่พี่ชายหัวเหลืองครับพี่มีปูนขายไหมพี่
มีฮูดขายไหมเหรอ
ปูปูนครับปูนปูนครับปูน
ถุงละพันนะน้องไหวปะ
ไม่ไหวครับ
มันราคาราคาพี่ต้องไปต่อเลย
พี่
ใช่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 น้อง
เรือพันไม่ไหวพี่
เนื้อเนื้อมันเนื้อมันหายากนะ
โอ้พี่ผมซื้อปูนพี่ไม่ได้ซื้อเนื้อพี่
เขาขยันสงสัยนะพี่เปา
เพราะอะไรผมถึงรู้ความรู้สึกพี่เปาแล้วพี่ติ
ใส่ได้แล้วใส่ตัวได้นะ
เออ
เพราะว่าสิ่งที่เขาพิมพ์มา ผมรู้เลยว่าเขาคิดยังไงตอนนั้นอะผมรู้เลยอะคำคำคำพิมพ์ของเขามันแบบมันอ่านออกอะพี่ รู้เลยว่าแบบตอนนั้นแบบเขาก็คงแบบ
มันอัดอันใช่ปะ
อืม
อัดอันใช่ปะ
คือมันเป็นเฮียอะไรวะเขาน่าจะแบบมันเป็นเฮียอะไรวะ
เข้าใจได้เข้าใจได้มึงอัดอันใช่ไหมมึงอัดอันใช่ไหม
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้า
แต่แต่ผมไม่ได้แบบไม่ไม่ได้แต่จะตั้งใจเมินไงพี่คือผมแบบผมไม่เห็นไง
แต่ว่ายูเป็ด
ไอไอเซิร์ฟบอกมึงห่วงท่าท่ายืนท่านั่งท่าอะไรก็ไม่รู้ ไอเซิร์ฟมันบอกอะ
มาถึงที่ไหน
ถ้ายากอะ
ข้างนอกอะ
ฮะ
เวลาจะยืนก็ต้องยืนยังไง
ไม่เขาบอกว่าเขาบอกเขาบอกกูว่าไอ้แจ็คอะมันคงมีเรื่องอะไรในหัวเยอะไงคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยกูก็เลยบอกไปว่าอ๋อมันคงคิดท่าเยอะแบบท่ายืนท่านั่งท่าโน้นท่านี้ท่ายากแล้วเขาก็สงสัยอยู่นั่นแต่กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เอ้า
ไม่ผมไม่ได้ตั้งใจจะเป็นอย่างนั้นพี่แต่มันเป็นไปเองไง
ก็ก็ก็ไม่เป็นไรก็เข้าใจกูเข้าใจพี่พี่
ไม่แต่ แต่เวลาพี่พิมพ์มาผมรู้นะว่าพี่รู้แบบพี่มี
เข้ใจ
feel ยังไงอะ
ก็รู้สึกแหละ
อัดอั้นแบบอึดอัดในใจ
ก็อึดอัดเหมือนกันแต่มึงก็ทำกูลงไงแล้วมึงปล่อยไหล
ไม่คือผมไม่ได้ทำพี่ผมผมไม่ได้ทำไง
เอาแล้วบางทีมึงก็พี่เปาครับผมมีเรื่องอะไรจะบอกเดี๋ยวผมบอกหลัง stream พี่อ่ะไอ้เหี้ยแล้วกูแบบเอ้าไอ้สัตว์แล้วกูอ่ะมึงปล่อยกูเคว้งเลยนะ
ไม่นั่นแหละพี่มัน
แต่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 บอกได้บอกได้เราเล่นเราเล่นเราเล่นแต่แบบรบกวนแบบถ้าถ้าคุยก็คุยจริงๆจังๆกันจะได้มันจะได้จะได้เคลียร์
อ่าพี่เอ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวหลังรีเดี๋ยวมี airdrop อีกลูกหนึ่งลูกท้ายคืนนี้
โอเค
ตีหนึ่งตีหนึ่งคืนนี้ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง
กิฟกิฟยากันหมดแล้วใช่ไหมครับกิฟยากันหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
เอ้ยยางยางยางมาที่ตัวนี้
เม็ดดิ
อ๋อ
แล้วแล้วแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่อ่ะสามสองนี่เรียกอะไรเรียกอะไร
เจ็ดเจ็ดแปดเก้าครับ
ฉันจะไม่ยินดีอ่ะ
ไปไปไป
ไปไหนครับ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้พี่ตีอีกทีนึงไม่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 นี่นี่ก่อนนี่ก่อนไปไหนกูให้ไปสองอันเองไอ้ยูเป็ด
เอาเอามานี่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 
นะพี่เป๊ป
กระเป๋าหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์
แป๊บรอแป๊บแล้วเก็บ
งั้นพี่เก็บรอเต็บเราไปกันแฟบรอกบเราไปแฟบรอตึ๊บ
เย้แต่เอกเขากลับมารันวงการอัพแพดว่ะเย้
โอ้ยอ่ะส่งพิมพ์ไปงั้นแหละไม่ได้ทำอะไรหรอก
แต่ใน
ไหนก็พังได้เหมือนกันนี่
ที่อัพมาไม่มีหัวข้อพวกกูสักอันเลย
หัวข้อประชาชนทั้งหมดเลยไง
ไม่มีงานที่คุณไม่มีงานของพวกเราเลยพี่ งานที่สั่งมาไม่มีเลย
เวลหนึ่งไปสองหมื่นห้ามารับ อี พี คืนหน้าเวทีห้าพันอะ
มันสองหมื่นไงพี่
แลกไปสองหมื่นห้ารับคืนห้าพันอ๋อมันอ๋อมันสองหมื่น
อ่ะแล้วแล้วพี่อ่ะแล้วแบบพี่พี่ตอบแชทตลอดป่ะเวลาใครทักมา
ไม่อ่ะหนักกว่ามึงอีก
ตอนที่แชทที่แบบทักมาไม่รู้จักก็ไม่ตอบนะ
ไม่ตอบเลย
รู้จักก็ไม่ตอบ
ยาวเลยรู้จักก็ไม่ตอบ
แต่ถ้ารู้จักขึ้นมาอีกนิดนึงก็เริ่มตอบแล้ว
ปล่อยซึมหมดเลยปล่อยซึมเลยยาวเลย
แบบเริ่มเริ่มรู้จักขึ้นมา
คนที่ตอบมีคนเดียวคือพีเอส
กับ
เนี่ยไม่ตอบ
กับใครพี่กับหมวย
ไม่มีใครเพราะแฟนพี่ก็ไม่ตอบพอพี่เจออีกทีก็เจอหน้าแล้ว
เอาเหรอ
เอ้าเราไปอยู่ที่ทำไมวะนะ
อะไรคือพี่ตื่นมาก็ก็เจอแล้ว
ใช่ก็เจอแล้วจะตอบอะไรกันนะจะตอบในแชททำไม
ก็อ่านอย่างเดียว
มันไม่ไหววะพี่อ่ะพี่เป็นคนที่อ่านแล้วอ่ะตอบในใจอ่ะแต่พี่ไม่ได้พิมพ์ตอบไปอ่ะ แล้วพี่คิดว่าพี่ตอบไปแล้วอ่ะแล้วพี่มาเปิดทีอะพังอย่าเป็นอย่างนี้เว้ย งานเงินอะไรเสียหายหมด ดูดูดูแก๊งกันดูแก๊งอ่ะแก๊งว่ารถไอ้เหี้ยแก๊งลูกวัวไอ้เหี้ย
แล้วแล้วแบบแล้วแล้วพี่ว่าผมตอบใครบ้างอะใน Gmail อะพวก Gmail Gmail พวกงานอะไร
โอ้เมลไม่เคยตอบเลย
ใครวะ
รถบัสเคนรถบัส
บัสเหรอ
รถบัส
เป็นไงกันอ่ะ
เฮ้ยแก๊งอะไรวะ
เอ้าเอ้า
กูนึกว่าเพื่อนกู
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
เอ้า
นึกว่ามันจะรีแล้วมันมัน
เขาเขาบอกให้มา
ยืนเลยครับยืนเลยยืนเลย
กระดาษอา
ยืนเลยครับยืนเลย
อ๋ออาตี๋เฉยๆก็ได้มั้งครับ ไม่ต้องหิดหรอก จริง ๆ อ่ะ
โอเคครับ
พี่
เออเดี๋ยวปากมีสีเด้อไปทางนู้นไปแลกกันไปแลกทางนู้นนี่พี่หรอ
นี่
ไหนไหน
ขอโทษทีครับ ไม่รู้ครับ
ข้างในนู้นครับข้างในนู้นข้างในนู้นตึกนู้น
ครับผม
แลกได้เลยเหรอครับ
มันยังไม่ได้ครับต้องหลังหลังรี
ครบไหมล่ะเอาหลังหลังนี้หลังนี้
เราไปกระดาษกลางก่อนไปกระดาษกลางก่อน
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
วิ่งเหมือนวิ่งเหมือนเราเลยอ่ะ
เออ